Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมชนสเต็ปโยกเหมือนเดิมนะครับผม เกมนี้นี่เราชนเลนกับลิงนะครับ แล้วลงทีมตรงข้ามนี่เป็นอารัมซะด้วยนะ เออ โดนจับอีกแล้วครับผมท่านผู้ชม แต่ว่า offlane เนี่ยมันก็ต้องเป็นตัวรัดตีนอยู่แล้วนะครับผม คือมันเป็นตัวเปิดอยู่แล้วไง เออ เขาเรียก เข้าจังหวะแรก แล้วก็จังหวะสองก็ไม่ได้เล่นนะครับผมตายก่อนนะครับ เออ เข้าไปตายนะครับ แล้วให้เพื่อนเล่นต่ออะไรประมาณนี้ เขาเรียก เอ่อ เข้าไปซื้อ skill ฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ว่าลิงไปกลางแบบนี้เราต้องรีบเคลียร์นะครับผม ถ้าเรารวยกว่าเราก็จะเล่นง่ายกว่านะครับผม ไปไหนแล้ว ลิงหายว่ะ แล้วจังหวะนี้เพื่อนบวกตรงกลางนะครับ ผมอาศัยจังหวะชุลมุนเวทแดงครับผม เฮ้ยเหมือนมันจะมาแล้ว ตีครับตีไปสวยครับผม เราได้บัฟแดงนะ ตอนนี้นาคอสไม่สี่นะครับ เพราะว่าเราเวทแดงมาได้นะ แล้วอารัมเขาตายด้วยครับ สวยเลยครับอย่างนี้ ยังไงครับ เหมือนลิง ลิง ผมกะว่าจะ flicker เข้าไปแต่ผม คิดได้ไงหาป้อมแมงแรงนี่หว่า ถ้าเข้าไปเดี๋ยวตายฟรี เจอลิงเนี่ยเราต้องออกอ่ารองเท้าเกาะนะครับผม แล้วก็เกาะสะท้อนนะ เฮ้ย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 มันจะเล่นป้อมกลางผมแล้วว่ะ เอ้ย มาดิอ่าคอสเหรอ เปิดไปก่อนครับผม วิ่งเร็วเหรอ ตายหนึ่งครับผม จังหวะนี้ยังไงแล้วผมยังรอดอยู่นะครับ โอเคครับ เรายังกั้นกั้น เรายังกันป้อมได้อยู่นะครับผม กั้นอะไรอ่ะ เฮ้ย ลิ้นกูพันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ เกมแรกก็เล่นผมซะแล้ว เพิ่งตื่นนะครับ ฮัลโหล เดี๋ยวเราออกดาบกัน damage ขึ้นมาก่อนนะ ชิ้นต่อไป ผมจะออกเป็นเกราะสะท้อนแล้วกันนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้าเรารวยมากเกาะสะท้อนก็ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะลิงมันไม่ค่อยแรงนะครับตอนนี้ เพราะว่าลิงค่อนข้างจะจนนะ เพราะว่าทีมเรานี่ค่อนข้างจะกดได้ดีเลยนะครับ ออฟจงออบเจกต์คีป่าแล้วตัดแหลกครับผมเราได้ป้อมล่างมาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมออกเป็นแพลตินัมก่อนแล้วกันนะ เอามา cooldown หน่อย สวัสดีครับอีแต่ ulti โดนนะครับผมอย่างนี้ไม่น่ารอดปาดอกเข้าหัวเป็นไงโคตรแรงพลังแห่งความรวยโอ้โห ผมจะย้ำทุกคลิปนะครับว่าพยายามเล่นยังไงก็ได้อย่าจนกว่าทีมตรงข้ามพอครับผม แล้วเราจะเล่นง่ายนะครับ เราได้แพลตินัมมาแล้วนะครับผมตอนนี้ cooldown เราก็ประมาณยี่สิบนะครับ กำลังดีนะ เดี๋ยวชิ้นต่อไป จะขึ้นเป็นเอ่อเกาะสะท้อนเลยนะครับผมเอามา ไว้รับกับลิงนะครับผมแล้วก็นาคอสนะ ตีเองเรามันก็จะเจ็บเองนะ ปุ๊บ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 นี่ เอ๊ะป้อมกลางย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 างแหมผมจะเอาอย่างเดียวเลยว่ะเออ เจอหน้าไม่ได้ครับผมจะจะใส่อย่างเดียวด้วยไง แต่ว่าเจอลิเลียนี่เรายังไม่มีทอยนี่เราก็จะโดนโดนโป๊กแรงๆหน่อยนะ อ้าวอ้าวเหมือนจะหลงนะครับเฮ้ยจับปุ๊บปั๊บปุ๊บปาดอกเข้าหัวแบบนี้ อู stun stun แต่ยังก็ไม่น่ารอดนะครับผม ยังไงนาคอสกระโดดมาแบบนี้ก็ สวยสวยได้ไหม แต่ stun ไปก่อน stun ให้ไปก่อน stun ให้ฟินิกไปก่อนฟินิกรอดนะครับสวยงามปาดอกเข้าหัวลิงไม่รอดครับผมจังหวะนี้เป็นไง เขาเรียกทีมเวิร์คครับผม แม่ถือว่า เรายัง save carry เราไว้ได้นะครับ ถ้า carry เราเกิดเนี่ยฟินิกเนี่ยมันเป็นอีกตัวนะ ที่ถ้ามันรวยเนี่ย ค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วก็ skill skill สองมันไอ skill กิ้งอ่ะ มันเหมือนจะเป็นแบบเขาเรียกยังไงการสถานะแล้วก็อมตะนะ เพราะว่าผมเจอมันบ่อยนะครับผม บางทีผมก็เจอมันกดมาชนเลนกับผมเงี้ยผมสู้มันไม่ได้ว่ะ ถ้าเจอคนเล่นเป็นๆนะ จริงผมสู้ไม่ได้นะคนอื่นเขาอาจจะสู้ได้นะ แต่ผมจะแพ้ไอ้พวกฮีโร่ระยะไกลๆนะครับผม เขาเรียกแบบ จะผมจะปาดอกจังหวะไอ้ที่แบบพอดีอะแล้วมันกิ้งพอดีจังหวะที่ผมปาดอกอะมันเราก็จะดอกว่าวนะครับผม ดอกเรามันจะหายไปอัตโนมัตินะครับเออ แล้วก็เอเลนดอร์อีกตัวนะ skill ที่มามันล้าง ลบดอกอะเออลบ skill อะ เขาเรียกอะไรลบสถานะเออ ปาดอกแล้วดอกหายอะไม่แห่ ตัวนั้นนี่อันตรายนะ แต่ว่าเกมนี้เราค่อนข้างเล่นสบายครับ เอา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 เฮ้ยมันมาเยอะมันมาเยอะผมว่าแล้วทำไมมันชอบแหลมแหลมแสดงมันมาเยอะนะครับผม มาเยอะแล้วกลัวที่ไหนล่ะกูรวยครับผมมาเนี่ยกูมีดาบ ยังไม่กดครับยังยังซื้อไปก่อนกดเลยครับผมจะตายแล้วเราค่อยกดเฮ้ยเฮ้ยนาคอแม่งรอดได้ไงวะ โอ้โห ไปพลาดดอกสุดท้าย การจะ flicker ตามนะถ้าผม flicker ตามไปผมก็น่าจะตายนะครับผมเพราะว่า ป้อมแม่งก็ตีเราเลือดเราเหลือแค่นี้นะครับไม่รอดครับผม เพื่อนทำล่างนะครับจังหวะนี้เราก็รีบทำบนเลยครับผมแล้วรีบไปเติมนะครับ ฟินิกซ์เราอยู่กลางนะเราก็ทำบนไปเลยเล่นสามทางจะเล่นง่ายนะครับผม เราได้ป้อมกลางมาแล้วเดี๋ยวเราเลาะป้อมข้างก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดักรอเหยื่อนะ เฮ้ยมาว่ะ โดนดิ โดน ไม่รอดเข้าหัว ตัวนี้ก็ไม่น่ารอดนะ เอ้ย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 โอ้ยหนืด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 เอ้ยเอ้ย ผมว่าถ้าผมโดน shutdown เนี่ย เซริก้าเนี่ยมันต้องรวยขึ้นอย่างมหาศาลนะ แต่จริงๆผมว่าจะเอามันก็ได้นะเมื่อกี้ แต่ว่า ไม่ดีกว่านะครับผม เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยฟินิกซ์ผมห้าวไปหน่อยนะครับ กลับบ่อครับผม เดี๋ยวชิ้นสุดท้าย ผมจะออกเป็นอ่าอะไรดีวะ โอ้โจมตีห้าร้อย spear แล้วกันนะครับผม เอ้ยเจ้าปะลิงอีแม่ไอ้นี่มันมาจากไหนวะ กะจะมาปิดหลังนะครับผมโทษทีพอดีพี่มีอลิเตอร์แล้วไปจับขาป้อมครับเรียบร้อยอลิเตอร์กูไม่รอด โอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ผมเอาคืนให้ครับผมผมเอาคืนให้ครับเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยอารามจุกอารามจุกจุกเหรอจุกจุกตามตามแต่โหเลือดมันเด้งเลือดมันเด้งเราไม่ได้มีตัดเลือดนะครับผมแต่ว่ามันก็สู้เราไม่ได้อยู่ดีนะเพราะเรามี true damage นะครับผม ถ้าไม่มี true damage เราก็ตีมันพักหนึ่งอะเออแต่เรามี true damage ไง เพราะว่าเราไม่ต้องออกตัดเลือดอยู่แล้วให้ mage เราออกนะครับผม ให้โลกิมันออกนะ แต่ว่าถ้าเกมตามเราควรออกนะครับผมเพราะว่าเราต้องเข้าไปรับหน้ากับโตโร่อยู่แล้วไง โตโร่นี่รับ รับเต็มๆนะครับผมแต่เรานี่เข้าไปรับแล้วก็จ่าย damage นะครับ ค่อนข้างมีผลนะตัดเลือดกับเราแต่ว่าเกมนี้เราจะไม่ออกนะครับเรารวยอยู่แล้ว ออก item ผมแนะนำให้ออกตามสถานการณ์นะครับผม อะไรวะอารัมเจอทีมแบบนี้ท้อ อะไรอะขอหนึ่งตัว จบอยู่แล้วครับ เอาใครครับเนี่ย สวัสดีครับนาอีกด flicker ไม่โดน เกือบแล้วมึง แหม มันรอดไปได้ยังไงวะฮัลโหลโอ้โหเออโดนตั้งป้อมมานะ ถ้าเซริก้ารวยเนี่ยแม่งตั้งป้อมทีนี่เลือดเรานี่โอ้โหหายไหลเป็นน้ำเลยนะเออ เฮ้ยฟินิก อ่าเนี่ยผมบอกแล้ว skill หนึ่งเห็นไหมไอ้ไม่ใช่ skill หนึ่ง skill กิ้งมันอะเห็นปะ มันการสถานะแป๊บหนึ่งนะครับแต่เมื่อกี้ไม่รอดครับผมตายเหมือนเดิม เออกูกำลังจะชงว่ามันจะรอดเลยแหมนึกว่ามันจะสวนได้ ไม่มี ulti ว่ะเพื่อน ไม่เล่นนะฮัลโหลโตโร่ถอยก่อนเพื่อน ถ้าเราไม่มี ulti เราอย่าห้าวนะครับทีมตรงข้ามเหลือสามตัวนะ โหสบายลิงเลยแม่ง รอกลางกูไปแล้ว แต่ว่าเรามีเกาะเกิดนะครับผมถ้ามันโดดมานี่เราสวนได้นะเรามีดาบกัน damage อยู่นะครับ เดี๋ยวเรา กลับไปรีก่อนนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเซตเคียวรอนะครับ เซตขายเกิดรอนะครับผม ผมว่าแต่ผมยังไม่โดนเอ่ออารัมจับเลยนะเพราะว่า team fight เนี่ยยังไม่เคยเจอมันเลยนะ เพราะว่ามันมันไปบวกตรงอื่นก่อนไงผมก็ไปเล่นข้างเลนข้างก่อนนะครับผม มันเลยไม่เจอกันสักทีนะ แต่ก็ดีแล้วนะครับจะจับกูเลยกูขอร้อง ชิปหาแล้วพูดไม่ทันขาดคำโอ้โหขายเกาะเกิดครับผมตอนนี้มีเขียวครับยังรอดอยู่อันติโดนนะครับผมจังหวะนี้เก็บดอกไม่โดนครับผมเรียบร้อยก็เดินตบไป แบบ easy สิครับแบบนี้โอ้โหเอ้ยสวยสวยอีลินอีลินแรงอีลินแรงโอ้โหโอ้โหแรงแรงโอ้โห จังหวะนี้ต้องเอาก๊อตแล้วนะครับเพราะว่า ตัวพลิกเกมครับผมไอ้ก็อตสเลเยอร์ตัวเนี้ย ตอนหน้าคอสมาแหลมนะครับแต่โตโร่เรา โตโร่เราไปค้ำอยู่ตรงนั้นนะครับผมจะซื้อเวลาได้ไหมครับตอนนี้ ก๊อตเหลือนิดเดียวครับผมนาคอสยังไม่มาโอ้โหสวยครับผมแหมเราออกก่อนครับอยู่ไม่ได้นะครับถ้าอยู่อาจจะตายนะครับผมเพราะว่าอารัมแม่งเดินดิ่งมาเลยครับ โอ้โหมันเดินแบบไม่เกรงกลัวอ้าว สวยสิครับจังหวะนี้ได้จังหวะสวนมาแล้วครับผม มาดิ มาดิ มา อารามตายไปแล้วครับผมโอ้ยกูติดอะไรวะเนี่ย หนืดอะไรไม่รู้นะครับผมตอนนี้ทีมตรงข้ามหายไปสองนะครับจบบ้านได้นะครับตอนนี้ ยังไงครับนาคอส เอ๊ะ แล้วอลิสเตอร์ผมไปจับสวยนะครับผมแบบนี้ เรียบร้อยหายครับผมนาคอสน่าจะขึ้นบ้านได้แล้วนะครับตอนนี้ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โห stun แล้ว flicker เข้าไปโอ้โหระหว่างกลางโอ้โห คงไม่มีใครเห็นมั้งช็อตเนี้ยผมว่า ตำนาน flicker เข้าหัว เปลี่ยนเป็น flicker แสกกลาง เหลือจะเชื่อ เกมแม่งไม่ไหวว่ะ เกมบอกโทษแต่กูแล้วไม่โทษตัวเองเลยฮัลโหล จังหวะนี้ผมเข้ามาแล้วเพื่อนเพื่อนกูอยู่ไหนอะ แล้วเพื่อนกูอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้โหอยู่สักไกลเลยโอ้โห ดีนะมีเคียวฟื้นกลับมาแหม น่าจะจบได้นะครับ ทีมตรงข้ามหายสี่หายห้าหมดตี้ครับผม แล้วก็ยืนแบบชิวๆไปครับผมน่าจะจบได้แล้วนะ ตีตีครับผมเออ ยืนวาร์ปโชว์ทำไมเดี๋ยวมันเกิดมาแล้วก็บันเทิงกันอีกก็ร้องกันอีกทำไมไม่จบบ้านนะก็จะเป็นสไตล์กันแบบนั้นนะ เวลาแบบ จบได้แบบเหลืออีกตีป้อมอีกทีเดียวทีมตรงข้ามเกิดมาแม่งตบหายหมดตีเรียบร้อยแพ้เฉย <laughs> ผมว่าหลายคนก็น่าจะเป็นเหมือนผมนะเออ ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม สำหรับวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุกู